สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับครูแอร์ในภาคเรียนที่ 2 เป็นยังไงบ้างคะ วันจันทร์ถึงวันพุธ เด็กๆ ได้พบกับครูนุกไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสบดี มาพบกับครูแอร์ในหน่วยอะไรคะหน่วยสัตว์น่ารักค่ะ วันนี้ครูแอร์จะมาสอนเรื่องที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันครูแอร์มีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ร้องได้เต้นออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
โยกย้ายและส่ายตามจังหวะท่ากบทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้างทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้างโดดและเด้งเด้งและโดดเด้งดอกดักด้วยท่าโปรดทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง
ท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้างทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ส่ายและโยกโยกและส่ายโยกยุกยิกให้ดูวุ่นวายทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง
โยกอีกรอบ
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
โยกย้ายและส่ายตามจังหวะ
ท่ามาทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้างทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้างวิ่งกุบกับกุบกับกุบกับมาพวกเราให้เท้าขยับทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
กันแดนกระจาย
จบไปแล้วสำหรับเพลงสนุกๆนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆชอบไหมคะต่อมานะคะ เราจะมาเข้าสู่บทเรียน เรื่องที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์ค่ะ ที่บ้านเด็กๆมีสัตว์เลี้ยงไหมคะมีกันเยอะเลยใช่ไหมคะครูแอร์ก็มีเหมือนกันนี่ครูแอร์มีน้องแมวด้วยค่ะ แมวกินอะไรเป็นอาหารคะ ปลาใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนมาก สมัยนี้เขาจะนิยมให้เป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดใช่ไหมคะลูก แมวอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ที่บ้านของเราใช่ไหมคะจะมีบางทีที่เอาใส่กรงบ้างใช่ไหมคะลูก และครูแอร์ก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์เพิ่มเติมมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆตั้งใจดูด้วยนะคะลูก
อาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยง ตัวแรกก็คือ แมวค่ะ แมวนะคะจะชอบกินปลา กินหนู และกินอาหารเม็ดนะคะ ที่อยู่ของแมวก็คือ แมวจะอยู่ในบ้านกับคน หรือบางครั้งแมวก็จะอยู่ในกรงของแมวนะคะ ต่อมาคือสุนัขค่ะ สุนัขจะกินอาหารเม็ด กินข้าว ที่อยู่ของสุนัขคือจะอยู่ในบ้านกับคน หรืออยู่ในบ้านของสุนัข หรืออยู่ในกรงของสุนัขนะคะ ปลา ปลาจะกินอาหารเม็ด กินปลาตัวเล็กๆ หรือกินตะไคร่น้ำนะคะ ที่อยู่ของปลาคือปลาจะอยู่ในบ่อ หรือในโหล หรือตู้ปลานะคะ กระต่าย กระต่ายจะกินอาหารเม็ด หญ้า ฟาง ผัก และผลไม้นะคะ เช่นมะละกอ แอปเปิ้ล แครอท ที่อยู่ของกระต่ายคือจะอยู่ในกรงนะคะ ต่อมาคือนกค่ะ นกจะกินหนอน กินอาหารเม็ด กินผลไม้นะคะ ที่อยู่ของนกคือจะอยู่ในกรงนะคะ ไก่ ไก่จะกินข้าวเปลือก ธัญพืช แมลง และไส้เดือนเป็นอาหารนะคะ ที่อยู่ของไก่คือ เล้า หรือสุ่มไก่นะคะ เป็ด เป็ดจะกินข้าว กินธัญพืช และกินปลาตัวเล็กๆเป็นอาหารนะคะ ที่อยู่ของเป็ดคือเล้านะคะ หมู หมูจะกินมะละกอ กินกล้วย และกินผักสดต่างๆนะคะ ที่อยู่ของหมูคืออยู่ในเล้าหมูนะคะ แกะ แกะจะกินหญ้าและใบพืชผักต่างๆเป็นอาหาร แกะจะอาศัยอยู่ในคอกแกะนะคะ ต่อมาคือวัว วัวจะกินหญ้าเป็นอาหาร วัวจะอาศัยอยู่ในคอกนะคะเด็กๆ ที่อยู่ของวัวเรียกว่าคอกวัวค่ะ ม้า ม้าจะกินหญ้าและพืชต่างๆเป็นอาหารนะคะ ม้าจะอาศัยอยู่ในคอกนะคะเด็กๆ เรียกว่าคอกม้าค่ะ และสุดท้าย ควาย ควายก็จะกินหญ้าเป็นอาหารนะคะเด็กๆ และอาศัยอยู่ในคอกค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวิดีโอเกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยและอาหารของสัตว์ เด็กๆพอจะเข้าใจบ้างไหมคะลูก เก่งมากเลยเข้าใจกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อมา ครูแอร์มีการบ้านมาฝากเด็กๆ3หน้าค่ะ ไปดูกันเลย เด็กๆหยิบเล่มร่องรอยการเรียนรู้เล่ม 3 ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามพยัญชนะจอจาน พาจิงโจ้กระโดดไปที่ทุ่งหญ้าใกล้บ้านพี่โต เด็กๆจะเห็นจิงโจ้กับพยัญชนะจอจานใช่ไหมคะลูก ให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วจิ้มไปที่จุดหน้าพี่จิงโจ้ แล้วก็ค่อยๆลากไปทีละจุดพาพี่จิงโจ้ไปถึงใกล้บ้านพี่โตนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดมา1แผ่นค่ะ จะไปเจอหน้าที่ 6 ค่ะ จะมีรูปสัตว์ใช่ไหมคะลูก กับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับที่อยู่อาศัยค่ะ ตัวแรกพี่หมีใช่ไหมคะ เด็กๆว่าพี่หมีอาศัยอยู่ที่ไหนคะลูก อยู่ที่ป่าใช่ไหมคะ มาดูฝั่งขวามือ อันไหนคะ เป็นที่อยู่อาศัยของพี่หมี เก่งมากค่ะ ที่เป็นเหมือนถ้ำใช่ไหมคะ แล้วก็มีต้นไม้ใช่ไหมคะลูก เด็กๆเอาดินสอจิ้มลงไปจุดสีดำข้างหน้าพี่หมีแล้วลากไปหา ภาพที่2ที่มีถ้ำกับต้นไม้ค่ะ ต่อไป แมว สุนัข แล้วก็ปลา ครูแอร์จะให้เด็กๆทำเองนะคะลูก เด็กๆจะได้รู้จักสังเกตนะคะ เมื่อเสร็จ2หน้านี้แล้วเด็กๆปิดเล่มร่องรอยการเรียนรู้ค่ะ แล้วหยิบใบงานขึ้นมาค่ะลูก เปิดไปที่หน้า4ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับอาหารของสัตว์ค่ะ อันนี้เขามีตัวอย่างให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ คือกระต่ายใช่ไหมคะลูก กระต่ายกินอะไรเป็นอาหารคะ แครอทใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาดินสอลากตามรอยปะ กระต่ายลากไปหาแครอทค่ะ นอกนั้น ข้ออื่นครูแอร์จะให้เด็กๆทำเองนะคะ ครูแอร์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก
สำหรับวันนี้ครูแอร์ มีการบ้านมาฝากเด็กๆแค่3หน้าค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะครูแอร์เชื่อนะคะ ว่าเด็กๆของครูแอร์ทุกคนสามารถทำเองได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูแอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูแอร์ด้วยนะคะลูก สำหรับวันนี้ครูแอร์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย